สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ปฏิภาณ Channel นะครับวิดีโอนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับมาเรียนรู้วิธีการใช้งาน React ร่วมกับ Google Sheets นะครับในการทำ Basic CMS กันนะครับซึ่งเราจะใช้ตัว Google Sheets เนี่ยเป็นข้อมูลนะครับที่จะให้ React เนี่ยดึงมา แล้วก็เราก็สามารถที่จะอัปเดตข้อมูลเพิ่มข้อมูลแก้ไขข้อมูล ลบข้อมูลได้นั่นเองนะครับจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมพร้อมๆกันในวิดีโอนี้กันเลยครับผม ลองมาแก้ไขข้อมูลดู เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็น MilerDev นะฮะ ลองมา refresh ดูนะครับ เห็นไหมนะครับ ก็จะเป็น MilerDev ตามนี้แล้วนั่นเองนะครับ โอเคครับ ส่วนต่อไปเนี่ยเราก็จะมาติดตั้งตัว Project React กันนะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับ เปิด Terminal ขึ้นมานะครับ ผมก็จะ cd ไปที่ desktop นะครับ แล้วก็ผมจะใช้คำสั่งนะฮะ create React app นะครับ ชื่อโปรเจกต์ผมจะใช้ชื่อว่า React Sheets CMS แล้วกันนะครับ กด enter ไปนะฮะ โอเค ตรงนี้ก็รอติดตั้งสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคครับ หลังจากติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ให้ทุกคนเนี่ย cd เข้าไปที่โฟลเดอร์โปรเจกต์ของเรานะครับ ก็จะเป็น React Sheet dash CMS นะครับ จากนั้นผมก็จะเปิดขึ้นมาด้วย VS Code นะครับ โอเคครับ หลังจากนั้นเนี่ย เดี๋ยวเราจะมีการติดตั้งตัว package นะครับ ที่ชื่อว่า tabletop นะครับ เพราะว่าตัว tabletop เนี่ย มันก็จะเป็นตัวที่จะเอาตัว Google Sheet นะครับ ข้อมูลใน Google Sheet เนี่ย แล้วก็ export นะครับ เป็น JSON object นั่นเองนะฮะ เราก็สามารถใช้ตัว React เนี่ยในการดึงข้อมูลจาก Google Sheet มาได้นั่นเองนะครับ ซึ่งเจ๋งมากๆนะครับ อ่ะ ก็มาติดตั้งกันนะครับ มาที่ View นะครับ แล้วก็ Terminal นะฮะ จากนั้นก็ใช้คำสั่งนะครับ npm i นะครับ tabletop นะฮะ โอเค กด enter ไปนะครับ โอเคครับ หลังจากติดตั้งตัว tabletop เสร็จนะครับ ก็ให้ทุกคนเนี่ยทำการ start นะครับตัวโปรเจกต์ของเราขึ้นมานะครับ ก็ตรงนี้เราจะใช้คำสั่งนะครับ npm start นะครับ โอเค ตอนนี้นะครับก็จะเห็นว่าโปรเจกต์ React ของเราเนี่ยทำงานเรียบร้อยนะครับ ส่วนต่อไปก็คือเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนนะฮะมาที่ Google Sheet นะครับ ก็ให้ทุกคนมาบวกนะครับ ชีตตัวใหม่นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะมีข้อมูลนะครับ ข้อมูลจะมีอะไรบ้างก็คือจะมีในส่วนของ name นะครับมี fave dog นะฮะ แล้วก็จะมีรูปภาพนะครับ ก็คืออันนี้จะเป็นชื่อคน ชื่อสุนัขนะครับ แล้วก็รูปภาพนะครับ ตรงนี้เอาเป็นอะไรก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเป็นชื่อผมนะฮะเอาเป็น Miler นะครับ เอาเป็น John เป็น Jane นะครับ แล้วก็ Fave Dog นะครับ อันนี้จะเป็นชื่อสุนัขของเรานะครับ ผมก็จะเอาเป็น Ricky นะครับ Minnie Lily แล้วก็ Ronnie นะครับ โอเค จากนั้นรูปภาพนะครับ ก็ให้ทุกคนเนี่ยมาที่ Unsplash นะครับ แล้วก็search คำว่า dog นะครับ จากนั้นเดี๋ยวเอารูปภาพนะครับ ตามที่ทุกคนต้องการเลย ผมก็จะเอารูปภาพตามนี้นะครับ คลิกขวา Copy มานะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ ในส่วนของ Google Sheet เนี่ย ทุกคนต้องระวังด้วยนะครับ ก็คือเรามีการใช้ Tabletop ใช่ไหมฮะ ถ้าเกิดว่าทุกคนไม่ได้ใส่ในส่วนของตัว header ตรงเนี้ยนะครับ ในการที่เราใช้ Tabletop เนี่ย มันจะไม่อ่านข้อมูลนั่นเองนะครับ ก็ให้ทุกคนใส่พวกนี้ด้วยนะ ตรงนี้สำคัญมากนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เนี่ยเราได้ข้อมูลมาแล้วใช่ไหมฮะ จากนั้นเนี่ยเดี๋ยวให้ทุกคนนะครับมาทำการ เดี๋ยวผมจะตั้งชื่อก่อนนะครับ เป็น Google Sheets Data นะครับ แล้วก็เราจะมาที่ไฟล์นะครับ จากนั้นก็มาที่เผยแพร่ไปยังเว็บนะฮะ ก็ตรงนี้ครับไม่ต้องปรับอะไรนะ ตรงนี้ก็จะเป็นทั้งเอกสารเป็นหน้าเว็บนะครับ แล้วก็ในส่วนของเนื้อหาที่เผยแพร่เนี่ยก็ให้ทุกคนคลิกมานะครับ จากนั้นก็คลิกที่เริ่มต้นการเผยแพร่นะครับ โอเคนะฮะ กดโอเคไปนะครับ โอเค หลังจากกดโอเคไปนะครับ ก็ให้ทุกคนเนี่ยปิดไปเลยนะฮะ ซึ่งตรงนี้นะครับ ทุกคนจะเห็นว่าเราเนี่ยจะมีคีย์นะครับ ถ้าทุกคนมาดูที่ในส่วนของ URL ตรงเนี้ยนะครับ มันจะมีคีย์ตรงนี้อยู่ ซึ่งคีย์ตัวนี้แหละที่เราจะนำไปใช้งานนั่นเองนะครับ ก็ตรงนี้ฮะ ให้ทุกคนเนี่ย copy มาเลยนะครับ จากนั้นก็กลับมาที่ VS Code นะครับ มาที่โฟลเดอร์ src นะครับ มาที่ app.js นะฮะ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ import ในส่วนของ hooks มาก่อนนะครับ ก็เราจะมีการใช้ hooks 2 ตัว จะเป็น use state นะครับ แล้วก็ use effect นะครับ from React นะฮะ จากนั้นนะครับผมก็จะ import ในส่วนของ tabletop มานะครับ from tabletop นะฮะ แล้วก็ข้างในนะครับ ในส่วนของฟังก์ชันแอปของเราเนี่ย เดี๋ยวผมจะมีการสร้าง state ขึ้นมานะครับ ก็จะเป็น data แล้วก็ฟังก์ชัน set data นะครับ ค่าเริ่มต้นของ state นะครับ ผมก็จะเซตเป็น array เปล่าไว้นะฮะ จากนั้นนะครับ ผมก็จะมีการเรียกใช้ในส่วนของ use effect นะครับ โอเค ซึ่งหลังจากที่หน้าเว็บเรา render เสร็จใช่ไหมครับ พอ component มัน did mount ปุ๊บเนี่ย ผมก็จะให้มันมีการเรียกใช้ตัว tabletop นั่นเองนะฮะ ข้างใน use effect ตัวนี้ครับ เราก็จะดึงตัว tabletop มานะครับ แล้วก็ใช้ method init นะครับ ในการเรียกใช้มัน ซึ่งข้างในนี้ครับ เราจะมีการใช้นะครับ ในส่วนของ key นะครับ key ตัวนี้ก็ให้ทุกคนเนี่ยวางเมื่อกี้เลยที่เรา copy มานะครับ ต่อจาก key ตรงนี้เราก็จะมี callback นะครับ ซึ่ง callback ตัวเนี้ยเราจะมีการรับข้อมูลมานะครับ เราก็จะมี parameter 1 ตัว ผมจะเอาเป็น Google Data แล้วกันนะครับ แล้วก็ return นะครับ จากนั้นเนี่ยข้างในนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะดูก่อนว่าข้อมูลมาไหมนะครับ ผมจะ console log แล้วกันนะครับ ตามด้วยนะครับ เราจะเขียนว่า Google Sheet Data นะครับ จากนั้นก็จะมี ลูกศรนะครับ แล้วก็ดึงในส่วนของ Google Data มาเป็น parameter ที่เราเนี่ยรับข้อมูลมานะครับ โอเค จากนั้นครับ ก็จะมี property ตัวหนึ่ง เราจะใช้เป็น simple sheet นะฮะ set เป็น true นะครับ ตามนี้ครับทุกคนก็ลองกด save ก่อนนะครับ จากนั้นนะฮะกลับมาที่หน้าเว็บของเรานะครับ แล้วก็คลิกขวานะครับ inspect นะฮะ มาที่ console นะครับ ตรงนี้ครับทุกคนจะเห็นว่าในส่วนของข้อมูลเนี่ยจะเป็น array เห็นไหมฮะ ก็จะมีข้อมูลตามนี้ที่เราเนี่ยกำหนดตามนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เนี่ยตอนนี้นะครับเรา log ออกมาเรารู้แล้วว่าข้อมูลมาแล้ว ส่วนต่อไปก็คืออะไร ส่วนต่อไปก็คือเราเนี่ยจะมีการใช้ฟังก์ชัน set data นะครับในการรับข้อมูลมาแล้วก็ไปอัปเดตที่ state data นั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็เดี๋ยวผมจะตัดออกนะครับ เราก็จะดึงฟังก์ชัน set data มา แล้วก็จะส่งข้อมูลที่อยู่ใน Google Data เนี่ยไปนะครับ โอเค จากนั้นก็ลองมา console log ด้านล่างตรงนี้ดูนะครับว่าข้อมูลมาไหมนะครับ ซึ่งในการ log เนี่ยข้อมูลมันถูกเซตไปที่ state ตัวนี้แล้วใช่ไหมนะครับ เราก็จะ log ดูนะครับ กด save ใหม่นะครับ กลับมาดูที่ browser นะฮะ โอเคนะครับ นี่ฮะ ทุกคนจะเห็นว่าตอนเนี้ยข้อมูลที่อยู่ใน state data เนี่ยก็ถูกอัปเดตเข้ามาแล้วก็แสดงผลได้นะครับ โอเคนะฮะ ทีนี้นะครับ ส่วนต่อไปก็คือ หลังจากเราได้ข้อมูลมาเนี่ย เราก็จะนำข้อมูลที่อยู่ใน state ของเราเนี่ยนะครับ มาทำการ loop แล้วก็แสดงผลนั่นเองนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวมาด้านล่างตรงนี้เลยนะครับ ให้ทุกคนเนี่ยลบในส่วนของ header ออกไปนะครับ จากนั้นนะครับข้างในนี้เนี่ยก็ให้ทุกคนนะครับทำการสร้างนะครับ ผมจะมี ID เป็น employee details นะฮะ แล้วก็ข้างในนี้ครับเราจะมีการใช้ปีกกานะครับ เพราะว่าเราจะดึงข้อมูลมาแล้วก็เอามาแสดงผลนะครับ ข้อมูลเราก็จะดึงมาจาก state data ใช่ไหมครับ ซึ่งใน data เนี่ยมันเป็น array ใช่ไหมครับ ดังนั้นก็เราสามารถใช้ตัว method map ในการ loop ข้อมูลใน array ได้นะครับ map ก็จะมีการรับ parameter มา 2 ตัวนะครับ ก็คือจะเป็นข้อมูลแล้วก็ในส่วนของ index นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะรับนะครับข้อมูลเป็น object นะฮะ แล้วก็ index นะฮะ โอเค แล้วก็เราจะมีการ return นะครับ จากนั้นข้างในนี้นะครับ ผมก็จะมีในส่วนของ div นะฮะ div ตัวแรกเนี่ย เราจะมีการกำหนด key นะครับ ผมก็จะดึงในส่วนของindex มานะครับ จากนั้นข้างในนี้ครับ ผมก็จะมีเป็น tag p แล้วกันนะครับ tag p ตัวแรกนะครับ ผมจะเอาข้อมูล name มาแสดงใช่ไหมนะครับ ข้อมูลมันจะอยู่ในobject ตัวนี้นะครับ เราก็ดึงมาแล้วก็เข้าถึง name นะครับ ซึ่ง name ตรงนี้ก็จะเป็นชื่อจากตัวนี้นะครับ ในตารางของเรานะฮะ ตามนี้นะครับ โอเคนะครับเมื่อกี้นะครับทุกคนจะเห็นว่าเห็นไหมตอนนี้เราดึงชื่อมาได้แล้วนะครับ ส่วนต่อไปก็คือจะเป็นอะไร ส่วนต่อไปจะเป็นชื่อของ สุนัขของเรานะครับ fav dog นะฮะ กด save ดู เห็นไหมมาแล้วนะครับ ทีนี้ส่วนต่อไปนะครับก็คือจะเป็นรูปภาพ เราก็จะใช้ tag img นะครับ จากนั้นก็จะมีsrc เราก็จะดึง object มา .img นะครับ แล้วก็ในส่วนของ alt ผมก็จะใช้เป็น object fav dog นั่นเองนะครับ โอเค ตามนี้ครับทุกคนก็ลองกด save ดูนะครับ จากนั้นกลับมาที่เบราว์เซอร์นะฮะ นี่ครับทุกคนจะเห็นว่าข้อมูลที่ได้เนี่ยก็ถูกแสดงผลแล้วนั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเราก็สามารถที่จะเพิ่มข้อมูลได้นะครับ ก็มาที่Google Sheet นะครับ เดี๋ยวผมจะเพิ่มเป็น โจนนะครับ อันนี้จะเป็น Dinny นะฮะจากนั้นนะครับก็เอารูปภาพมา เอาเป็นรูปนี้แล้วกันนะครับ โอเค เอามาวางไว้นะครับปุ๊บนะครับ จากนั้นกลับมาที่หน้าเว็บนะฮะ ให้ทุกคนลอง refresh ดูนะครับ มาดูด้านล่างเห็นไหมครับว่าก็นี่จะเป็นข้อมูลตัวใหม่ใช่ไหมฮะโจนดินนี่แล้วก็รูปภาพตามนี้นะครับ โอเคนะครับ หรือว่าเราจะลบก็ได้ลองลบดู โอเค แล้วก็ refresh หน้าเว็บนะครับ มาลองดูนะครับเห็นไหมข้อมูลก็จะหายไปนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถใช้ตัวนี้ครับ ในการทำเป็น หน้าเว็บเอาไว้แสดงผลนะครับ ข้อมูลต่างๆ ได้โดยการใช้ React ร่วมกับ Google Sheets แบบนี้นั่นเองนะครับ ก็สามารถที่จะเพิ่มข้อมูล ลบข้อมูล แก้ไขข้อมูลได้ด้วยนะครับ ก็ลองมาแก้ไขข้อมูลดู เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็น MilerDev นะฮะ ลองมา refresh ดูนะครับ เห็นไหมนะครับ ก็จะเป็น MilerDev ตามนี้แล้วนั่นเองนะครับ โอเคครับทุกคนก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ทุกคนนะครับที่กำลังอยากเรียนรู้เรื่องของการใช้ React ร่วมกับ Google Sheet นั่นเองนะครับ ก็นี่จะเป็นโปรเจกต์เล็กๆนะครับที่ผมเนี่ยอยากจะพาทุกคนมาทำกันนะครับ แล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยลองเอาไปประยุกต์ใช้ไปต่อยอดกันดูนะครับ หากชอบวิดีโอนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับ แล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
สำหรับใครนะครับที่ต้องการ support ช่อง patiphan phengpao นะครับตอนนี้เนี่ยทุกคนก็สามารถที่จะสมัครสมาชิกช่องได้แล้วนะครับเพียงเดือนละ 35 บาทเท่านั้นนะครับก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับผมขอบคุณทุกคนที่ support และก็รับชมวิดีโอเสมอมานะครับยังไงผมก็จะผลิตเนื้อหาดีๆแบบนี้ต่อไปให้ทุกคนเนี่ยได้ศึกษากันนะครับผมแล้วเจอกันครับ